Vortex Travel 8 นะครับผมเรามาดูฟังก์ชัน option ต่างๆนะครับแล้วก็วิธีการปรับเบื้องต้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลย Line In นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ช่องนะครับผม ก็จะมีในส่วนของช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 นะครับผมตรงนี้เราจะเห็นในส่วนของ knob volume นะครับ volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมมีอะไรบ้างย่านเสียงแหลม ย่านเสียงเบสนะครับแล้วก็เป็น volume เสียงนะครับผม1ถึง3นี่จะมีเหมือนกันเลยนะครับผมถัดมาด้านหลังนะครับในส่วนของ Input นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของแจ็ค Input แบบ combo นะครับเราสามารถเสียบได้ทั้ง mono แล้วก็ XLR นะครับ ก็จะมีในส่วนของ channel ที่ 1 channel ที่ 2 นะครับ แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ให้เราเลือกนะครับ การใช้งานว่าเราจะใช้เป็นงานแบบ Line Level ก็คือเปิดเพลงเข้าที่ช่องเลย หรือใช้เป็นไมโครโฟนมาเสียบนะครับ ไมค์สายอย่างนี้เราก็ปรับมาที่คำว่าไมค์หรือกีตาร์รูปสัญลักษณ์กีตาร์เราใช้งานเอากีตาร์มาเสียบแล้วก็ปรับเลือกการใช้งานให้เหมาะสมนะครับกับการใช้งานของเรานะครับผมมันจะมีช่องที่ 1 ช่องที่ 2 นี่เหมือนกันมีปุ่มสวิตช์ให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ส่วนช่องที่ 3 ครับมันจะเป็น Line In แบบ RCA นะครับแจ็ค RCA ขาวแดงตรงนี้เป็น Line Input นะครับเราสามารถเปิดเพลงผ่านโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรือมือถือเข้าที่ช่องตรงนี้ได้เลย หรือเป็น AUX in ตรงนี้ 3.5 มิลได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเราจะเห็นเป็น Mix Out นะครับผมตรงนี้เป็นสัญญาณ Output นะครับผมต่อไปกับ ตู้ลำโพงอีกหนึ่งใบได้นะครับ หรืออุปกรณ์อย่างอื่นได้ อย่างเช่นตู้ sub อย่างนี้นะครับ หรือตู้เหมือนกันได้อีกหนึ่งใบนะครับผมสัญญาณ out ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์เปิดปิด power นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊ก AC นะครับผมไว้ เชื่อมต่อชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หรือเชื่อมต่อใช้งานนะครับผมโอเคครับ ด้านข้างครับ เราจะเห็นปุ่มนะครับ ปุ่มแรกเลยตรงนี้ pairing นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น TWS ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อ TWS กับตู้อีกหนึ่งใบได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือการ twin นะครับ2ใบนะครับผม เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็เชื่อมต่อกับอีก 1 ใบได้นะครับผม ต่อมาด้านหน้าก็จะมีในส่วนของ Boost Bass นะครับ ตรงนี้เราสามารถกด Boost Bass ได้นะครับ เราใช้งานเอฟเฟกที่ 1 ได้เอฟเฟกที่ 2 ได้นะครับ หรือจะผสมกันทั้ง2เอฟเฟกก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Talk Over นะครับผม ก็คือเวลาเราพูดไมค์ก็คล้ายๆเหมือนโหมด DJ นะครับผม เรา เปิดเพลงไปด้วย แล้วก็เวลาพูดเสียงเพลงก็จะ drop ลงนะครับ ถ้าเราใช้งานตรงนี้เราก็กดเข้าไปนะครับผม ตรงนี้เป็น โหมดการใช้งานนะครับผม เวลาเรากดนะครับ เราก็กดหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ ไฟสีเขียวก็จะเลื่อนไปที่ Preset Mode 4 โหมดนี้นะครับ ว่าเราจะใช้งานโหมดอะไร โหมด Sub โหมด Music นะครับ โหมด Speech นะครับ โหมด Monitor นะครับผมเราสามารถเลือกโหมดได้กดตรงนี้เลย โอเค ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของสถานะบอกแบตเตอรี่นะครับ ว่าอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ low bat ไหมสถานะการชาร์จนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ volume เพิ่มเสียงลดเสียง master volume รวมนะครับ โอเคครับ ฟังก์ชันมีประมาณนี้สำหรับการใช้ไมโครโฟนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไมโครโฟนแบบเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็น mono นะครับ เราก็เสียบเข้าไปตรงกลางช่องนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกสวิตช์ด้านล่างนะครับ ให้มันอยู่คำว่าไมค์ นี่นะครับ หรือเราใช้เป็นแจ็คแบบ 3 ขา balance นะครับ แบบ XLR แบบนี้นะครับ เราก็เสียบไปได้เลย อย่างนี้นะครับผมเวลาเราพูดไมค์นะครับเราเปิดไมค์ครับ โป๊ะเปิด volume output ขึ้นมา เปิดช่องไมค์นะครับทดสอบ เช็คเช็ค1 2 3 test one two อันนี้ปรับไมค์นะครับอันนี้ master รวมนะครับ ทดสอบทดสอบนะครับเราอยากปรับเสียงทุ้มนะครับเสียงเบสเราก็ปรับตรงนี้นะครับทดสอบทดสอบเช็ค one two 1 2 test test อันนี้เกี่ยวกับงานพูดไมค์นะครับเสียงแหลมครับด้านบนนะครับอันนี้ boost เสียงแหลมขึ้นนะครับต่อมาเราอยากใส่เอฟเฟกต์นะครับเราลองดูเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับเป็นเสียงอะไรกดหนึ่งครับ เป็น Echo ฮัลโหล ฮัลโหล check one two สวัสดีครับอันที่สองฮัลโหล อันที่สองนี่เป็น reverb นะครับเป็นเสียง reverb ทดสอบ check one two two 1 2 3หรือผสมกันครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ผสมกันนี่เราได้ทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็ Echo เป็น reverb ทั้ง Echo เลยนะครับเราก็เลือกใช้อันใดอันหนึ่งนะครับผมทดสอบ นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เรากดโหมดตรงนี้นะครับ pairing นะครับกดแช่ให้ขึ้นสีฟ้ากะพริบอย่างนี้นะครับต่อมาเราก็มาเข้าที่ตั้งค่าเครื่องครับ บลูทูธนะครับมันน่าจะชื่อบลูทูธธรรมดานี่แหละ กดเข้าไปครับ จับคู่ครับถ้าจับคู่ได้นะครับก็จะหยุดกระพริบเห็นไหมครับชื่อบลูทูธก็คือชื่อบลูทูธนะครับนี่ครับผมโอเคครับต่อมาเรามา test เปิดเพลงครับบลูทูธนะครับมันจะถูกฝากปรับไว้ที่ช่องที่3มันจะฝากปรับไว้ที่ช่องนี้นะครับ ปรับเบสได้ ปรับกลางแหลมได้ เพิ่มเสียง boost เบสนะครับเราอยากได้เบสที่มันนุ่มๆหนึบๆ boost เบสเข้าไป ความอิ่มความนุ่มขึ้นมาอีกครับ boost เบสตรงนี้ได้ นะ ส่วนตัว Talk Over นะครับเวลาผมพูดไมค์เห็นไหมครับเสียงเพลงก็จะตัดหายไปนะครับอันนี้มันคล้ายๆบทดีเจนะครับผมแต่เวลาเราไม่พูดนะครับเสียงเพลงก็จะกลับมาดังปกตินะครับ
มันดึกดึกจะยังเหงา
นะครับอันนี้คือหน้าที่ของตัว Talk Over นะครับ โอเคอันนี้เราปิดนะครับเสียงคนร้องกับเสียงไมค์ก็จะดังไปพร้อมกันนะครับ ทดสอบเช็คเช็ค one two โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับลองฟังเสียงดูครับ
ยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนที่มันดึกดึกจะยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม
ครับผม Vortex Travel 8นะครับก็คลิปนี้เป็นแนวทางให้กับลูกค้านะครับที่ซื้อสินค้าทางร้านฮิปโปเราไปนะครับแล้วก็อยากได้วิธีการปรับใช้งานเบื้องต้นนะครับก็ดูคลิปนี้ตามได้เลยนะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทีนี้กับผมช่างพรนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ